ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai Auto Field ของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่กำลังสร้างความตื่นเต้นไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน นั่นคือรถหุ้มเกราะลาวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี่ไม่ใช่รถทหารธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของประเทศลาว ที่ก้าวเข้าสู่เวทีระดับโลกด้วยเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศขั้นสูง รถคันนี้ออกแบบและสร้างโดยวิศวกรชาวลาวเอง แต่มีสมรรถนะสูงพอจะทัดเทียมกับยานเกราะจากประเทศชั้นนำทั่วโลกเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงพิเศษทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและราคาที่ทุกคนอยากรู้ เมื่อมองครั้งแรกดีไซน์ของ Lao Armored Vehicle สองพันยี่สิบห้า ดูโดดเด่นแข็งแรงและทรงพลังตัวถังภายนอกผลิตจากเหล็กกล้าผสมวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้มีความแข็งแกร่งสูงสุดโดยไม่สูญเสียความคล่องตัว ทุกมุมทุกจุดยึดและทุกแผ่นเกราะถูกออกแบบมาอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่เพื่อความอยู่รอดในสนามรบจริงๆ ลักษณะโดยรวมให้ความรู้สึกเหมือนการผสมผสานระหว่างพลังและความล้ำสมัย ด้านหน้ามีไฟเลดรูปทรงทันสมัยและกระจังหน้าขนาดกระทัดรัดที่ให้ภาพลักษณ์ดุดัน ส่วนตัวอักษร SEAMO ที่ด้านหน้ารถไม่ได้เป็นแค่ชื่อเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งเอกลักษณ์ใหม่ของกองทัพลาว ในส่วนของสมรรถนะรถหุ้มเกราะลาว สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น ใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูง ให้พลังขับเคลื่อนกว่า ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าสามารถขับเคลื่อนผ่านทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายภูเขาหรือถนนในเมืองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัจฉริยะพร้อมระบบควบคุมแรงฉุดอัตโนมัติและช่วงล่างที่ปรับได้ตามสภาพถนน ระบบกระจายแรงบิดอัตโนมัติช่วยให้รถปรับสมดุลตามพื้นผิวทันที หมายความว่าคนขับไม่ต้องต่อสู้กับพื้นถนน เพราะรถจะจัดการทุกอย่างให้เอง ระยะห่างจากพื้นสูงมากทำให้สามารถข้ามลำน้ำปีนทางชันหรือเคลื่อนผ่านพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นคง ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติเต็มรูปแบบพร้อมโหมดเกียร์ต่ำสำหรับการปฏิบัติการทางยุทธวิธี จากรายงานการทดสอบในนครหลวงเวียงจันทร์ รถมีการควบคุมที่นุ่มนวลเกินคาด แม้จะมีน้ำหนักกว่า สิบสอง ตันแต่สามารถเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ ด้วยระบบพวงมาลัยที่ตอบสนองไวและการกระจายน้ำหนักที่สมดุลแม้ขับที่ความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถยังคงนิ่งและควบคุมได้ดีซึ่งถือว่าหาได้ยากในรถหุ้มเกราะทั่วไป มาพูดถึงระบบป้องกันซึ่งถือเป็นหัวใจของยานเกราะรถหุ้มเกราะลาว สองพันยี่สิบห้า ใช้แผ่นเกราะป้องกันกระสุนขนาดใหญ่ ระเบิดขนาดเล็กและทุ่นระเบิดพื้นตัวรถออกแบบเป็นทรงตัว วี สองชั้นเพื่อกระจายแรงระเบิดออกจากห้องโดยสาร เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรืออย่างมาก ภายในห้องโดยสารมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติระบบควบคุมแรงดันและระบบกรอง เอ็น บี ซี นิวเคลียร์ชีวภาพเคมี ที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพแวดล้อม แม้ในพื้นที่ปนเปื้อนกระจกกันกระสุนเป็นแบบหลายชั้นพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติ ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรดหรือระบบเลเซอร์ ส่วนของระบบอาวุธก็น่าสนใจไม่แพ้กัน รถรุ่นนี้สามารถติดตั้งป้อมปืนแบบ modular ได้หลายชนิด ขึ้นอยู่กับภารกิจเช่นปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ปืนอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร หรือป้อมควบคุมระยะไกลพร้อมกล้องกลางคืน บางรุ่นยังมีระบบต้านโดรนและจรวดระยะสั้น จุดเด่นคือระบบอาวุธทั้งหมดควบคุมได้จากในห้องโดยสารผ่านหน้าจอสัมผัส ทำให้ผู้ยิงไม่ต้องเสี่ยงออกนอกตัวรถ เพิ่มทั้งความปลอดภัยและประสิทธิภาพการรบ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนห้องควบคุมของรถยนต์ยุคใหม่มากกว่า เป็นพื้นที่กว้างและสะดวกสบายเบาะที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมระบบกันสะเทือน มีหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ แผนที่และระบบนำทางแบบเรียลไทม์ระบบสื่อสารเข้ารหัสพร้อมเชื่อมต่อดาวเทียม ทำให้ศูนย์บัญชาการสามารถติดต่อและติดตามตำแหน่งได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีเครื่องปรับอากาศภายในห้องโดยสาร ซึ่งไม่ค่อยพบในรถหุ้มเกราะรุ่นเก่า ด้านประสิทธิภาพเชื้อเพลิงรถรุ่นนี้ออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยระบบจัดการพลังงานแบบไฮบริด มีระบบชาร์จพลังงานกลับระหว่างเบรกและลดความเร็ว ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง ถือเป็นระยะทางที่ยอดเยี่ยมสำหรับภารกิจในพื้นที่ห่างไกล อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบแบบ modular ช่วยให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้นเพราะชิ้นส่วนสำคัญสามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็ว ลดต้นทุนและเวลาในการซ่อมนอกจากนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามภารกิจ เช่นรถลำเลียงทหาร รถสั่งการรถพยาบาลหรือรถลาดตระเวนซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการผลิตและใช้งาน ในส่วนของราคาถึงแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากการประเมินของนักวิเคราะห์ด้านการป้องกันประเทศ ราคาของ Lao Armored Vehicle สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อคันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบอาวุธที่ติดตั้ง ซึ่งถูกกว่ายานเกราะตะวันตกหรือรัสเซียที่มีราคาประมาณ สองถึงสี่ ล้านดอลลาร์ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคอาเซียน เมื่อเทียบกับมาตรฐานระดับโลกรถรุ่นนี้สามารถแข่งขันได้อย่างภาคภูมิใจ สมรรถนะเทียบเท่ากับรุ่นดังอย่าง Oshkosh เจ แอล ที วี ของอเมริกาหรือ Norinco วี เอ็น ของจีนแต่มีเอกลักษณ์แบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือขนาดกระทัดรัดปรับตัวได้ดีและทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นในภูมิภาค จุดนี้เองที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าคู่แข่ง จากผลการทดสอบภาคสนามรถสามารถปีนทางชัน หกสิบ องศาผ่านโคลนลึกและรักษาการยึดเกาะบนพื้นกรวดได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบการสะเทือนช่วยลดแรงกระแทกภายใน ทำให้ลูกเรือไม่เหนื่อยล้าเร็ว วิศวกรยังพัฒนาให้เสียงเครื่องยนต์เงียบลง เพิ่มความได้เปรียบด้านการลอบเคลื่อน ระบบเบรกไฮดรอลิกแบบหลายจานตอบสนองทันที ควบคุมได้มั่นใจแม้ขับที่ความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีแนวคิดจะพัฒนารุ่นพลเรือนเพื่อใช้ในภารกิจช่วยเหลือภัยพิบัติ เช่นรถกู้ภัยติดตั้งโดรนปืนฉีดน้ำและเสาโทรคมนาคมเคลื่อนที่แสดงให้เห็นว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อสงครามเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานเพื่อมนุษยธรรมอีกด้วย สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือการพัฒนาโครงการนี้เกิดขึ้นจากฝีมือคนลาวเกือบทั้งหมด วิศวกรนักออกแบบและช่างเทคนิคชาวลาวร่วมกันสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมา ถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศในการพึ่งพาตนเอง และยกระดับศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในภูมิภาค หลายประเทศในอาเซียนมองว่านี่คือ หมุดหมายสำคัญ ที่พิสูจน์ว่าประเทศขนาดเล็กก็สามารถสร้างเทคโนโลยีระดับโลกได้เช่นกัน ในมุมมองระดับโลก Lao Armored Vehicle สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงยุคใหม่ของนวัตกรรมยานยนต์หุ้มเกราะ ที่ไม่ได้เน้นแค่พลังและเกราะป้องกัน แต่ยังรวมเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะและการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นถัดไปอาจเพิ่มระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติ ให้สามารถวิ่งตามเส้นทางที่ตั้งไว้โดยไม่ต้องควบคุมตลอดเวลา หากเทคโนโลยีนี้สำเร็จประเทศลาวว่าจะเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนแรกๆที่มีระบบยานเกราะขับเคลื่อนอัตโนมัติ สำหรับผู้ขับและลูกเรือความสบายภายในถือว่ายอดเยี่ยมระบบการเสียงทำให้ห้องโดยสารเงียบ แม้อยู่ในสถานการณ์รุนแรงมีกล้องรอบคันให้มุมมองกว้างและหน้าจอสัมผัสควบคุมทุกฟังก์ชันได้ง่าย ทุกคนในรถมีชุดหูฟังสื่อสารที่เชื่อมโยงกันอัตโนมัติ เสียงพูดของผู้บังคับบัญชาชัดเจนแม้อยู่ในสภาพการสู้รบ รายละเอียดเล็กๆแบบนี้มีผลอย่างมากต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ระบบความปลอดภัยก็ล้ำสมัยไม่แพ้กัน มีประตูฉุกเฉินด้านหลังระบบดับเพลิงอัตโนมัติและถังเชื้อเพลิงแบบปิดผนึกกันระเบิด เซ็นเซอร์ตรวจจับการรั่วไหลและแรงดันผิดปกติ พร้อมแจ้งเตือนลูกเรือทันทีแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในด้านความปลอดภัยระดับสูง กำลังการผลิตจะเริ่มเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบหก โดยจะมีการนำรุ่นแรกเข้าประจำการภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า หากสามารถควบคุมต้นทุนและคุณภาพได้ตามแผน ลาวอาจกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตยานเกราะสำคัญของภูมิภาคอาเซียนในอนาคต จากทั้งหมดนี้ Lao Armored Vehicle สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ยานพาหนะทางทหารแต่มันคือข้อความสำคัญที่บอกว่าประเทศเล็กๆก็สามารถยืนเคียงข้างมหาอำนาจได้ด้วยความรู้ ความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์มันแสดงถึงพลังแห่งนวัตกรรมท้องถิ่นอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยี ยานยนต์หรือเรื่องราวทางทหารรถคันนี้คือสิ่งที่ควรจับตามอง สุดท้ายนี้สิ่งที่ชัดเจนคือรถหุ้มเกราะลาวรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับมาตรฐานเทคโนโลยีป้องกันประเทศของอาเซียนไปอีกขั้น ทั้งแข็งแกร่งฉลาดปรับเปลี่ยนได้และมองไปสู่อนาคตเราจะติดตามผลการใช้งานจริงของมันต่อไป และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้ยินชื่อมัน หากคุณชอบการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Lao Armored Vehicle สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดถูกใจแชร์คลิปนี้และกดติดตามช่อง Thai Auto Field เพื่อไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีและยานยนต์จากทั่วเอเชีย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยและมีความสุขครับ